โอ้โห พี่โฟล์คดูสิสไลเดอร์น่าเล่นมากอ่ะ
มาจากไหน
พี่พออยากเล่นเหรอ
มาจาก จะเจ็บ
เดี๋ยวพอ
กันหมดเลย น้ำ
โอ้มีน้ำอยู่ข้างใต้เท้าพี่เฟียสด้วยนะ นี่นี่นี่
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟล์คพี่โฟล์คดูนั่นสิ อุ้ย มีสไลเดอร์บ้านดินด้วย ใครอยากไปเล่นบ้างครับ
ครับครับครับ
อ๋อจะไปเลยเหรอ
ไป
แล้วเราไม่ได้เตรียมชุดมาเราใส่ชุดหล่อๆอย่างเงี้ยเล่นเลยอะนะ
เล่น
เป็นยังไงเฟียส เฮ้ยเฮ้ย มาลงมาเลย ไปยืนได้ยืนได้ ว้าว โอ้โห พี่โฟล์คดูสิสไลเดอร์น่าเล่นมากอ่ะพี่โฟล์คพาน้องไปหน่อย ว้ายเฟียสไปขึ้นได้ไหมครับ ไปเลยไปเลยพี่เฟียส
น่ากลัวไหมขอกระโดด
พี่โฟล์คพี่โฟล์คลงไปก่อนเลย
ไปดินะ
ว้าว เฮ้ยพี่เฟียสจะลงแล้วนะครับเฮ้ยเอามันติดมันติดมันติดไปเลยพี่เฟียส ว้าวลงมาเลยพี่เฟียส เฮ้ย พี่พรไม่ไหลลงมาเลยอ่ะ ไหนลงมาจิเอาขาลงมาเอ้ย โอ้เป็นไงสนุกเปล่า
อย่าจุด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีชุดมาอยู่ครับ ว้าว มันไหมมันไหม
มันมากเลย
ตรงนู้นก็มีสไลเดอร์อีกป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์ตรงนี้กัน ว้าว พี่โฟลงมาแล้วว้าว ไหนเฮียโฟอยู่ไหนแล้ววะ
พี่บอกตัวเปียกมากเลยเนี่ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มีเสื้อมาเปลี่ยนอยู่พี่โฟเราพกเสื้อมาอยู่ ไปขึ้นไปเลย ว้าว ว้าว
อีกอย่างไป
เฟียสทำอะไร เฟียสกำลังเดินตรงข้ามสะพานเหรอเฟียส
อย่าง เร็วมาก แต่อันนี้ไม่
ไปลงมาเลย มาเลยพี่โฟล์คว้าว
ไป
<laughs> เฮียโฟกไปแล้วเฮียโฟกไปแล้ว ว้าย ว้าย
น้องขึ้นไปเลย อันนี้แหละเร็วอ่ะ
ว้าย ไปเลยพี่เจี๊ยบ
ไปมัน
ว้าย เอ้าทำไมผมว่ามันลงช้าจังเลยอะครับ มันไม่ไปเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ไปเลย โอ้โห เราเล่นสไลเดอร์เสร็จแล้วเราก็มาพักกินข้าวกันก่อนใช่ไหมเนี่ย
น้ำ
โอ้มีน้ำอยู่ข้างใต้เท้าพี่เจี๊ยบด้วยนะนี่นี่นี่ เป็นไงเย็นเนาะ ใช้มือด้วยเหรอ พี่พอสใช้ช้อนใช้ช้อนไม่เอา
รีบกินเร็วๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ปาก
อร่อยไหม
อะไรอ่ะมือเหมือน
ขอชิมหน่อย เหมือนน้ำอะไร
มือเหมือนน้ำอะไร
น้ำมะนาวป่ะ
เงา
เว้ย
ทำไมมีตังค์
ไหน พกตังมาด้วยเหรอไหนไหนอยู่ไหนอุ้ย ตรงนี้มันเป็นพองๆ
มาจากไหน
พี่พออยากเล่นเหรอ
มาจาก
เฮ้ย เร็ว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 รถไฟรถไฟรถไฟ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้เพียน
พอเฟียสลงมาสิ
ถ้ามันลงทางนี้มันจะลื่นมาก
มาลงมาเลย นอนนอนลงมาเลย
ทางนี้มันลื่นสิ โอ้
ลงมาเลยวื
โอ้
ด
ทางลื่นแล้ว ไม่ลงไม่ได้เลยสมควรลงไม่ได้
ว้าว ว้าว
เจ๊ละเสียวมันจะเจ็บ
เหลือพอ เอ้าพี่โฟล์ค พี่โฟล์คเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แล้วน้องแฝดอยู่ไหนอะ
น้องแฝดกำลังอาบน้ำอยู่สำหรับวันนี้พี่โฟล์คขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
<laughs>